เคยสังเกตกันไหมครับว่าทีมกีฬาเก่งๆเนี่ยทำไมพวกเขาถึงดูมีพลังแล้วก็มีเป้าหมายที่ชัดเจนมากๆเลย แล้วถ้าเราลองเอาวิธีคิดแบบเดียวกันเป๊ะๆมาใช้กับการทำธุรกิจล่ะครับ มันจะเป็นยังไงวันนี้เราจะมาลองดูกันครับว่าแนวคิดนี้มันน่าสนใจแค่ไหน นี่แหละครับ หัวใจสำคัญของเรื่องทั้งหมดที่เราจะคุยกันวันนี้ สรุปได้ในประโยคนี้เลย บริหารงานให้เหมือนคุณบริหารทีมกีฬา ฟังดูเผินๆอาจจะ เอ๊ะ ยังไงนะ แต่ถ้าลองคิดตามดีๆนะครับ โห มันมีอะไรที่เหมือนกันเยอะมากเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการดึงความสามารถของคนที่มี skill ต่างกันเอามาใช้ การตั้งเป้าหมายที่ทุกคนรู้สึกว่า เออ เราอยากจะสู้ไปด้วยกัน หรือแม้แต่การวางกลยุทธ์เพื่อเอาชนะคู่แข่งในสนามธุรกิจ โอเค ทีนี้เรามาลองนึกภาพตามกันชัดๆ เลยนะครับ ลองจินตนาการว่าเราเป็นโค้ชทีมฟุตบอล แล้วเราส่งกองหน้าลงไปในสนามพร้อมกันหมดเลย 11 คน แค่คิดภาพตามก็วุ่นวายแล้วใช่ไหมครับ ใครจะคุมแดนกลาง ใครจะป้องกันประตู นี่แหละครับ คือภาพสะท้อนที่ชัดเจนมาก แล้วก็อาจจะเจ็บปวดสำหรับหลาย ๆ ธุรกิจที่ทุกคนอาจจะเก่งเรื่องเดียวกันไปหมด หรือต่างคนต่างก็จะวิ่งไปทำประตูของตัวเองอย่างเดียว สุดท้ายทีมก็พังครับ และนี่ก็คือปัญหาคลาสสิกที่เกิดขึ้นบ่อยมากๆครับ ไม่ว่าจะเป็นการที่หุ้นส่วนเก่งเหมือนกันเกินไป จนไม่มีใครมาเติมเต็มส่วนที่ขาด หรือทีมที่แต่ละแผนกทำงานเหมือนอยู่กันคนละโลก ไม่คุยกันเลย พนักงานก็ทำไปเรื่อยๆ โดยไม่รู้ว่าสิ่งที่ทำอยู่มันสำคัญยังไง ทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยมันเป็นสัญญาณเตือนเลยนะครับว่าทีมของเรากำลังต้องการ playbook หรือแผนการเล่นที่ชัดเจน ที่ทุกคนเข้าใจตรงกัน เอาละครับ ได้เวลาเปิดแผนการเล่นของเรากันแล้ว กฎ 10 ข้อแรกนี้ให้ลองนึกภาพตามนะครับว่ามันเหมือนกับการวางแผนในช่วงครึ่งแรกของการแข่งขันเลย เป็นกฎที่จะสร้างรากฐานที่มั่นคงมากๆ แล้วก็ทำให้เราคุมเกมได้อยู่หมัดครับ 3 ข้อแรกนี่นะครับคือการปรับจูน mindset ให้ตรงกันก่อนเลยครับ ข้อแรกสุด ทุกคนต้องเข้าใจให้ตรงกันว่าชัยชนะของทีมต้องมากกว่าชัยชนะส่วนตัวเสมอ และความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ มันก็ไม่ใช่ผลงานของใครคนเดียวนะครับ แต่มันเกิดจากงานเล็ก ๆ ที่ทุกคนรับผิดชอบ และเอามาร้อยเรียงต่อกัน ส่วนข้อ 3 นี่สำคัญมากๆ คือ ถ้าทิศทางกับเป้าหมายของทีมมันไม่ใช่สำหรับเราตั้งแต่แรก การแยกทางกันอาจจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับทุกฝ่ายเลยครับ มาถึงจุดที่น่าสนใจมากๆครับ ในสไลด์นี้เราจะเห็น 2 กฎที่ดูเผินๆเหมือนจะขัดแย้งกันเองเลยนะครับ กฎข้อที่ 4 บอกให้เราโฟกัสที่หน้าที่ของตัวเองทำให้ดีที่สุดก่อนที่จะไปช่วยคนอื่น แต่อีกด้านหนึ่งกฎข้อ 5 กลับบอกว่าเราต้องคิดถึงคนอื่นในทีมเสมอ อ้าวแล้วมันขัดกันไหมคำตอบคือไม่เลยครับ นี่คือความสมดุลที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งในการทำงานเป็นทีมเลย เราต้องรับผิดชอบงานของตัวเองให้ดีที่สุด ขณะเดียวกันก็ต้องเข้าใจอยู่ตลอดเวลาว่า งานของเราเนี่ยมันเชื่อมโยงและส่งผลกระทบกับคนอื่นยังไง นี่คือคำถามที่อยากให้ลองหยุดคิดตามกันสักนิดหนึ่งนะครับ ในโลกการทำงานจริงๆ เนี่ย เราจะทำงานของตัวเองให้มัน perfect ได้ยังไง ถ้าเราไม่รู้เลยว่างานของเราต้องส่งต่อไปให้ใครทำต่อ หรือถ้าคุณภาพงานของเรามันจะไปสร้างปัญหาให้เพื่อนร่วมทีมคนอื่นหรือเปล่า มันเป็นไปได้จริง ๆ หรือเปล่าครับ ที่สองสิ่งนี้มันจะแยกออกจากกันโดยเด็ดขาด สไลด์นี้พูดถึงเรื่องที่น่าจะท้าทายที่สุดเลยครับ นั่นก็คือการจัดการคน กฎพวกนี้คือความจริงที่เราต้องเจอครับ ไม่ว่าจะเป็นการยอมรับว่าแต่ละคนเก่งไม่เท่ากัน แต่ทุกคนต้องเล่นในตำแหน่งของตัวเองให้ดีที่สุดให้ได้ หรือการต้องทำงานกับคนที่เราอาจจะไม่ถูกชะตาเป็นการส่วนตัว ซึ่งเป็นเรื่องที่เจอแน่นอนอยู่แล้ว แล้วก็เรื่องการเปลี่ยนความรู้สึกอิจฉาคนเก่ง ให้เป็นแรงผลักดัน ลองถามตัวเองว่าเราจะทำยังไงให้เก่งแบบนั้นได้บ้าง แทนที่จะไปคอยดึงเขาลงมา และสุดท้ายคือการมองเห็นศักยภาพที่ซ่อนอยู่และให้โอกาสครับ เพราะบางทีคนที่ดูเหมือนเป็นตัวถ่วงในวันนี้ อนาคตอาจจะกลายเป็นผู้เล่นคนสำคัญของทีมก็ได้ แล้วถ้าเราให้โอกาสแล้ว แต่ผลงานยังไม่ดีขึ้นล่ะ ในฐานะโค้ชหรือผู้จัดการทีม เรามี 3 ทางเลือกหลักๆ ตามนี้เลยครับ คือ 1. พัฒนาต่อ ให้โอกาสปรับปรุงฝีมือ 2. คือให้ไปนั่งพักที่ม้านั่งสำรองก่อน ไปปรับปรุงตัวเองแล้วค่อยกลับมาใหม่ หรือ 3. ต้องตัดสินใจเปลี่ยนตัวผู้เล่น ซึ่งจะบอกว่าไม่มีทางเลือกไหนดีที่สุดนะครับ มันขึ้นอยู่กับสถานการณ์ วัฒนธรรมองค์กร แล้วก็ข้อตกลงของทีมเลย การตัดสินใจที่ยากลำบากแบบนี้แหละครับ คือบททดสอบที่แท้จริงของการเป็นผู้นำ พอจะเห็นภาพแล้วใช่ไหมครับว่ากฎ 10 ข้อแรกที่เราคุยกันไปทั้งหมดเนี่ย มันก็เหมือนกับการจัดทัพกองหลังกับกองกลางให้แน่นปึกเลย มันคือการสร้างความมั่นคงภายในทีมทำให้ทุกคนรู้บทบาทของตัวเอง แล้วก็คุมเกมให้อยู่ในทิศทางที่เราต้องการ แต่ว่าการมีแค่เกมรับที่ดีอย่างเดียว มันยังไม่พอที่จะทำให้เราชนะการแข่งขันได้ใช่ไหมครับ ใช่เลยครับ นี่เป็นแค่ช่วงพักครึ่งเท่านั้น เกมรับของเราแน่นแล้ว แต่แผนการเล่นเกมรุกจริง ๆ ที่จะใช้บุกเพื่อยิงประตูและคว้าชัยชนะมาให้ได้นั้น มันซ่อนอยู่ในกฎอีก 10 ข้อที่เหลือ ซึ่งเราจะมาเจาะลึกกันในตอนต่อไปครับ